บางครั้งความสุขก็ไม่จำเป็นต้องสวยหรู บางครั้งความสำเร็จก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ปลายทางเสมอ แค่เรารู้ว่าเราตั้งใจ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ช้าหรือเร็วไม่สำคัญ ที่สำคัญคือระหว่างทางเรามีความสุขกับความตั้งใจของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ Bella ลูกสาวป้าหมอค่ะ ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ แต่ก็อ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ท่านผู้ชมทุกท่านถามกันมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับขี้แมงวันค่ะ Bella คะขี้แมงวันเนี่ยเหมือนกับไฝหรือเปล่า ความหมายเหมือนกันหรือเปล่า แล้วบอกนิสัยได้หรือเปล่า บอกได้ตรงนี้เลยนะคะว่าเหมือนกันค่ะ ไฝกับขี้แมงวันหรือปานนะคะ มีความหมายที่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Bella ก็ขอมาบอกเกี่ยวกับตำแหน่งไขความลับไฝ หรือขี้แมงวันบนใบหน้าของผู้หญิงค่ะ ถ้าใครมีแล้วเนี่ยจะมีวาสนาและรวยค่ะ แล้วมันอยู่ตำแหน่งไหนล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมรับชมรับฟังนะคะ Bella ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆคลิปที่ Bella ได้ทำลงไปนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรับฟังคลิปของ Bella ทุกคลิปค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาดูตำแหน่งแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่าไฝที่อยู่กลางหน้าผากค่อนข้างจะไปทางด้านบนนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งค่ะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูไฝที่ขมับขวากันบ้างค่ะ มีดวงที่จะได้สามีดีค่ะ มีคนเนี่ยคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นไฝที่กลางหน้าผากตรงกับหัวคิ้วซ้ายค่ะ เขาบอกว่าจะเป็นใหญ่ในบ้านนะคะ ดวงผู้หญิงจะเป็นช้างเท้าหน้าค่ะ ก็ถือว่าดีนะ ต่อไปค่ะ เป็นไฝที่กลางหน้าผากนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ มีปัญญา แต่ว่านั่นแหละค่ะ จะมักเจอศัตรูนะคะ ก็ต้องควรระวังเอาไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ไฝที่กลางเปลือกตาด้านบนซ้ายนะคะ จะมีดวงที่มีลูกดี มีโชค และมีความมั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีไฝที่ใบหูด้านขวาค่ะ เขาบอกว่าหัวดี มีโชควาสนาดีมากเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปผู้หญิงที่มีไฝที่โหนกแก้มซ้ายค่ะ จะอยู่ร่วมกับสามีอย่างรักใคร่ปรองดองกัน และเป็นคู่ชีวิตกันตลอดไปค่ะ ต่อไปค่ะ มีไฝที่ริมฝีปากข้างด้านขวานะคะ ไม่ลำบากในการใช้ชีวิต ชีวิตจะเรียบราบไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีสติปัญญาที่ดีมากค่ะ และถ้าได้รับราชการเนี่ยก็จะดีเยี่ยมเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นไฝที่ตรงลูกกระเดือกค่ะ เขาบอกว่าระวังเกี่ยวกับคอนะคะ แต่ว่าจะมีข้าวของเงินทองมากมาย อาหารการกินเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวค่ะ